กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุวรรณจ้าวิพาเลาะ LIFESTYLE นี้มาเลาะทงเลาะปลาทุกคนมาพ่อผักซีอัน ผักซีลาวทุกคนเพีย ผักซีลาวเดี๋ยวโดนเทินนะพี่ยายหวียางเลาะมาสงสัยเม็ดมันสิมาตกอยู่นี่ทุกคนนี่ พอดีเลยต้นหมกใหญ่เลยทุกคนจะได้เก็บไปใส่ออมพี่พี่น้องเบิ่งพี่ พี่จ้า มีคนเก็บไปอยู่จ้าห้อยคนเก็บหรือว่าห้อยหยังมากินกับบ่จักจ้านี่เห็นว่านี่ มีคนมาเก็บอยู่จ้านี่ว่ามันฟรีเนาะพี่น้องผักฟรีแหม หาหามีคนอันเพิ่นวานเสร็จหรือเม็ดมันโลนสิแหมทุกคนเนี่ย พี่จ้า พี่จ้า เก็บไปใส่ออมทุกคนเพีย ผักชีลาวทุกคน งามบ่จ้า ผักชีลาวเลยจ้าเข้ามา ต้นบักใหญ่ยักษ์เลยทุกคนค่อยปลูกบ่ค่อยขึ้นพร้อมผักชีขึ้นแล้วมันตายจ้าทุกคนเอามาปลูกดูนะ เอามาปลูกบ่รู้ว่าหยังอาจจะเป็นอีเกิลกินจ้าโตเม่นมากินจั่งซี้ งามๆจ้าผักชีลาว